สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับก็มีหลายเรื่องแต่เรื่องที่ใกล้ตัวเรานะครับแล้วก็จะเป็นข่าวใหญ่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
ครับ
ก็คือเรื่องของการประมูลนะครับทีวีดิจิตอลซึ่งวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือว่ากสท.นะฮะซึ่งมีการเคาะตัวเลขราคาตั้งต้นของการประมูลออกมาแล้วนะครับซึ่งการประมูลทีวีดิจิตอล24 ช่องนะครับ3777นะตามสูตรก็คือช่องเด็ก SD 3 ช่องนะครับข่าว SD 7 ช่อง Variety SD 7 ช่องและ SD 7 ช่องนะครับก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับราคาประเมินคลื่นจะเป็นตัวเลขเดียวกับราคาตั้งต้นประมูลทีวีดิจิตอลประเภทธุรกิจ 24 ช่องนะครับซึ่งก็มีช่องรายการความคมชัดมาตรฐานที่เรียกว่า SD นะครับและช่องรายการความคมชัดสูงที่เรียกว่า HD นะครับนี่นะฮะ ก็จะออกมาตามที่ท่านเห็นทางหน้าจอนะครับช่องเด็กราคาถูกสุดนะครับเริ่มต้น140ล้านบาทต่อช่องนะครับช่องเด็กนั้นมี3ช่องนะครับแล้วก็ช่องข่าวนะครับช่องข่าว SD ก็หมายถึงว่าความคมชัดแบบมาตรฐาน
ครับ
ที่เราดูกันนะครับก็220ล้านบาทต่อช่องนะครับช่องวาไรตี้นะครับความคมชัดมาตรฐาน380ล้านบาทต่อช่องและช่องที่มีความคมชัดสูงนะครับอันนี้แพงเลยนะฮะ 1,510 ล้านบาทต่อช่องโดยเป็นการปรับเพิ่มตัวเลขเพิ่มเล็กน้อยจากราคาประเมินนะครับ จากที่คณะที่ปรึกษาทางคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาเขาได้นำเสนอมาเขาได้ไปศึกษามานะครับราคาตั้งต้นทีวีดิจิทัลธุรกิจที่บอร์ดกสท.เห็นชอบจะเป็นราคาที่ใช้ประมูลโดยไม่มีส่วนลดเพิ่มเติมตามจำนวนผู้เข้าประมูลอีกนะครับ ก็จะมีการนะฮะชงวิธีการประมูลในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ประชุมกันเคาะเพียงแค่ตัวเลขออกมานะฮะว่าแต่ละช่องนั้นราคาตั้งต้นเท่าไหร่นะครับซึ่งสัปดาห์หน้าก็จะมีการพิจารณาวิธีการประมูลนะครับในวันอังคารหน้าครับ14 พฤษภาคม ก็ทางสำนักงานกสทช.เสนอวิธีการเพิ่มเงินในการประมูลนะครับแบ่งรายประเภทช่องนะครับช่องเด็กจะให้เพิ่มครั้งละ1ล้านบาทช่องข่าวเพิ่มครั้งละ2ล้านบาทช่องวาไรตี้เคาะเนี่ยครั้งละ5ล้านบาทและช่อง SD เคาะครั้งละ10ล้านบาทนะฮะ ในสัปดาห์หน้าก็คงจะมีรายละเอียดติดตามมานะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เรารู้แล้วนะครับว่าแต่ละช่องนั้นราคาตั้งต้นเท่าไหร่
ครับ
อืม
และก็ไปประมูลคราวต่อไปนะครับจะเคาะทีหนึ่งนะครับยกมือทีหนึ่ง เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ตามที่กสทช.เสนอเนี่ยจะใช่หรือไม่นะครับ
ครับ
วิธีการประมูลจะแบ่งออกเป็น4ครั้งนะครับตามประเภทช่องทีวีดิจิตอลเลยนะครับคือช่องเด็กช่องข่าวช่องวาไรตี้แล้วก็ช่อง SD นะครับ หากจำนวนผู้เข้าประมูลรายประเภทมีเท่ากับจำนวนช่องที่จะประมูลคณะกรรมการอาจจะพิจารณายกเลิกการประมูลโดยขยายเวลาให้ผู้สนใจมาเสนอตัวประมูลเพิ่มสมมุติว่าจะประมูลช่องข่าวนะครับช่องข่าวมี7ช่องปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมประมูล7รายพอดีเลย
อืม
ก็เลยไม่เอาดีกว่านะยกเลิก
ถ้าพอดียกเลิกเหรอ
ถ้าพอดียกเลิกนะฮะ อาจจะนะฮะอาจจะพิจารณายกเลิก เพื่อที่จะขยายเวลาให้ผู้สนใจมาสมัครเข้ามาประมูลเพิ่มให้มันมากกว่าจำนวนช่องที่จะประมูลนะครับ
ครับ
เชื่อว่าจะมีผู้ประมูลเคาะเพิ่มมูลค่าแน่นอนเพราะว่าผู้ชนะประมูลรายประเภทจะได้ใบอนุญาตช่องทีวีดิจิตอล15 ปีนะครับ นี่นะฮะ ผู้ประมูลด้วยราคาสูงสุดจะได้สิทธิ์ในการเลือกลำดับช่องก่อนโดยกำหนดเลขช่องออกมาแล้วนะฮะ ประเภทธุรกิจนะฮะเขากำหนดออกมาแล้วว่า ช่องเด็กจะอยู่ในลำดับที่ 13 ถึง 15 นะครับ คือช่องที่ 1 ถึงช่องที่ 12 เนี่ยเป็นประเภททีวีสาธารณะไปแล้วทีวีดิจิตอลสาธารณะไปแล้ว
ครับ
ฉะนั้นที่จะประมูลเนี่ยก็เริ่มจากช่องเด็กเป็นช่องที่ 13 14 15 ช่องข่าวนะครับ 16 จนถึง 22 7 ช่องนะฮะช่องวาไรตี้ก็อีก 7 ช่องนับตั้งแต่ช่อง 23 จนถึง 29 และช่อง SD ช่อง 30 ถึงช่อง 36 นี่ฮะ
อืม
อันนี้ทางด้านของพันเอกนทีสุกลรัตน์นะฮะวันนี้รองประธานกสทช.เป็นคนที่แถลงนะฮะ
ครับ
นี่นะครับ แล้วท่านก็บอกนะครับว่า
ครับ
ราคาตั้งต้นประมูลทีวีดิจิทัลธุรกิจ 24 ช่องนี้นะฮะรวมรายได้ราคาประเมินก็อยู่ที่ 15,190 ล้านบาทนะฮะ ตัวเงินตรงนี้นะฮะทางบอร์ดกสทช.แล้วก็ผู้บริหารกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมก็เห็นชอบให้เอาเงินตรงนี้ไปสนับสนุนการเปลี่ยนการรับชมโทรทัศน์ระบบดิจิตอลนะฮะ
อืม
ก็อย่างที่เราทราบก็คือจะเอาไปสนับสนุนคูปองให้กับ
นะ
22 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ
อืมอืม
นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วจะได้รับครัวเรือนละ 690 บาท
ครับ
นี่ก็คือว่า
อืม
1 คูปองนี้มีมูลค่า 690 บาท
ครับ
ประมาณนั้นฮะเอาไปเป็นส่วนลดซื้อเครื่องรับโทรทัศน์ดิจิตอลหรือกล่องรับสัญญาณที่เขาเรียกว่า
ครับ
Set Top Box นี่นะฮะ
เออ
ติดตั้งกับจอทีวีเดิมเพื่อรับชมช่องทีวีดิจิตอลท่านจะเอาคูปองนี้นะฮะไปซื้อทีวีดิจิตอลก็ได้
ครับ
หรือจะเอาไปซื้อ Set Top Box มาต่อเข้ากับจอทีวีแบบเดิมก็ได้นะฮะ
ครับ
นี่ฮะ ก็ชัดเจนแล้วนะฮะ
ก็ ครับ
จะให้บ้านละ690 บาทนะฮะ
เบื้องต้น
ให้บ้านละนะฮะ
อาจจะมีการให้เพิ่มเติมมากกว่านี้แต่ว่าต้องมีการพิจารณาอีกทีนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็
ใช่ครับ
690 นะฮะแล้วก็คาดการณ์ว่าภายในปีนี้นะครับจะมีครัวเรือนทั่วประเทศเนี่ยสามารถรับชมทีวีดิจิทัลได้ประมาณ 20-30% และภายใน 2 ปีจะครอบคลุม 80% ของครัวเรือนทั่วประเทศนะฮะตั้งเป้าไว้แบบนี้
นี่นะฮะ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะนำราคาตั้งต้นประมูลที่ได้จากวันนี้ไปจัดทำเป็นหลักเกณฑ์และวิธีการประมูลทีวีดิจิทัลเสนอบอร์ดกสทช.เห็นชอบจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการประชาพิจารณ์นะฮะนำความคิดเห็นจากเวทีประชาพิจารณ์มาปรับปรุงเป็นร่างประกาศแล้วเสนอบอร์ดกสท.และบอร์ดกสทช.เห็นชอบเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาและเข้าสู่กระบวนการประมูลนะครับขั้นตอนต่างๆเหล่านี้จะใช้เวลาประมาณสัก2เดือนฉะนั้นกรอบเวลาการประมูลจะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนปีนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ
อีกไม่กี่เพลาข้างหน้าแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
จะมีการประมูลกันนะครับนี่เป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญที่จะถูกเปลี่ยนแปลงไปในวงการทีวีนะฮะของเมืองไทยเลยนะครับ
ใช่ ดิจิตอลทีวีนะฮะกำลังจะเกิดขึ้นในเมืองไทย
ครับ
ครับ
นะฮะ
นี่แหละฮะ